สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะไปชมตัวเลขแนวทางของซ้อเขียวหรือยังคะอ่าซ้อเขียวได้ปล่อยลงช่องไปแล้วนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาและก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ ของซ้อเขียวในคลิปแรกของวันนี้นะคะ พี่น้องอ่าวันนี้เราก็เป็นวันที่อ่าเป็นวันพฤหัสที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะอ่าวันนี้ก็จะมีเรื่องงามยามดีให้ในคลิปของซ้อเขียวนะคะ พี่น้องมีอะไรบ้างเข้าไปดูไปชมกันนะคะอ่าแล้วก็ คลิปนี้นะคะเราจะมาตามตัวเลขแนวทางของ สูตรแตกสายเขมรค่ะพี่น้อง สูตรแตกสายเขมรเมื่อคืนนี่ เขาคักเขาแน่ค่ะพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิพากเมื่อคืนนี่เขาคักซีเซียนค่ะพี่น้อง อ่ามีของซ้อเขียวพร้อมนะคะอ่ามีของซ้อเขียวด้วยนะคะ สายเขมรนี่เขาสี่หาค่ะพี่น้องอืมชุดวินไม่เยอะนะคะ เข้าสี่ห้านะคะอ่าเดี๋ยวจะ อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะดูรอบนี้ก่อนว่าสันถ้าเกิดว่าหลัก หลักใดหลักหนึ่งที่มันไม่มาเนี่ยในสูตรเนี่ยนะคะถ้าวันนี้มันไม่มางวดของวันที่สิบสี่ไม่มาเนี่ยนะคะพี่น้องอาจารย์บอกว่าจะเปลี่ยนโตจะบ่เอาหลายโตปะนี่จะเอาแค่สามโตนะคะตัวนั้นจะเป็นตัว ตัวไม่เลือกอย่างสินะคือคือพยายามเฮ็ดสูตรเราก็คัดออกสินะพี่น้องนะคะจะเป็นตัวไหนนะคะพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปชมกันนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดู ดี เอ็น เอ ของ ทุกอาจารย์ที่มันออกมันแตกมันปังให้ดูนะคะพี่น้องอ่ามันมีอยู่ ซีเซียนนะคะเมื่อคืนนี้ที่แตกนะคะพี่น้องอ่าเดี๋ยวแตกแบบใดเบิ้งแบบใดเข้าแบบใดเบาแล้วเฮากลับไปตามตัวเลขแนวทางของ ดี เอ็น เอ ซีเซียนดังนะคะพี่น้องที่แตกปังนะคะไม่ทำให้ใครผิดหวังจริงๆไปดู ดี เอ็น เอ กันแล้วก็ตามด้วยตัวเลขแนวทางของสูตรแตกสายเขมรงวดสิบสี่กุมภาพันธ์หกแปดกันต่อได้เลยค่ะ ค่ะเราก็มาชม ดี เอ็น เอ ของเจ้าของงานเลยนะคะเจ้าภาพเลยนะคะพี่น้องเจ้าภาพมือนี้มาในตัวเลขแนวทางแตก จับคู่ค่ะนี่ตัวร่องค่ะพี่น้องเขาหาซีซีหาเนาะนี่ชุดวีนเพลินนะคะ อ่าอาจารย์บอกว่านะคะ เลขที่อาจารย์คิดว่าจะตัดออกคือตัวนี้สิบ่ให้มีนะคะอยู่ในหลักนี้นะคะอาจารย์ว่าจะบ่ให้มีนะคะมันมีหลักของเขาอยู่นะคะพี่น้องเอ่อถ้ารอบนี้ไม่มาจะหยุดนะคะ หยุดลงตัวนี้ให้มีชุดวิ่นแค่สามตัวไหมพี่น้องนะคะเอาแค่สามตัวนะอ่าเบิ่งดูเมื่อคืนนี่ยังมีศูนย์เข้ามาอีกอยู่นี่เห็นปะนี่ยังมีศูนย์มาอีกอยู่สี่เข้ามามึงดูมาบัดพี่น้องอ้อยต่อยเข้าบัดเลยนะคะพี่น้องโอ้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 อะไรจะขนาดนี้ <laughs> นะคะพี่น้องเออเข้าคักเข้าเนี่ยนะคะ โอ้ยปลื้มหลายนะคะนี่คือสูตรแตกสายเขมรเปิดตัวรอบที่สองชุดแก้มือไม่ทำให้ใครผิดหวังนะคะ ของซ้อเขียวกับบ่ผิดหวังเขาอีหลีพี่น้องหกศูนย์ตรงๆนะคะเว้าแล้วก็ไปชม ดี เอ็น เอ กันซะเพียงละพี่น้องนี่อืมของซ้อเขียวก็ได้ เนี่ยนะแตกวิ่งหกนะคะศูนย์ก็มานี่เห็นบ่นี่จับในชุดวิ่งศูนย์ก็มานี่จับเป็นคู่เด่นเห็นบ่นี่พี่น้อง อ่าคู่เด่นหกศูนย์เนี่ยแล้วก็ ที่ซ้อเขียวทำแบบนี้ในคลิปนะคะ ซ้อเขียวบอกว่าถ้าเกิดสามคู่เด่นนี่แตกอีกนะคะที่ลงในงวดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะพี่น้อง ซ้อเขียวจะ บ่เฮ็ดคู่กันแบบนี้ให้นะคะแล้วก็คู่รองมันหลายนะคะพี่น้องจะไม่ทำให้ นะคะอ่าถ้ามันแตกแบบนี้นะอ่าส่วนมาก มันจะเป็นบางวันนะคะบางวันก็แตกตัวตรงบางวันก็ไปแตกคู่รองคู่กันอย่างสินะพี่น้องนะคะอาจารย์ได้กะไปตาม ดี เอ็น เอ ของอันเซียนนั่นหลวงพ่อสุปะนี่อ่าหลวงพ่อสุนี่ก็เข้าเมื่อคืนนี่พี่น้องอ่าชมกันไปก่อนเมื่อคืนนี่ก็เข้าหลวงพ่อสุ นะคะของของซ้อเขียวปล่อยลงช่องแล้วเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง อ่านี่หลวงพ่อสุแตกสี่ห้าเข้าตรงๆนะคะ เบิ่งดูบัดนี้ชุดวิ่นกับกามคักชุดวิ่นนี่เห็นบ่นี่พี่น้องจับคู่แตกเลยนะหกศูนย์เนี่ยเนี่ยเห็นบ่สี่ห้า ห้าสี่อาจารย์จับให้เห็นบ่พี่น้อง อ่า อ่าตัวหน้ายังมาห้าแปดอีกนะตัวหน้านะคะ ตัวหน้าห้าแปดมาวิ่งนี่มาในชุดวิ่งห้า นะคะพี่น้องเป็นยังไงเขาคักเขาเนี่ยบ่พี่น้องเออแต่อาจารย์จับคู่ให้ไม่ถูก เออรอบนี้ก็เลยพิจารณาให้นะคะ ค่ะรอบนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มนะคะอ่า เดี๋ยวรอดูการติดตามนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งแบบตัวย่อๆมาให้นะคะให้ย่นตัวเลขลงมานะคะคุยกันแล้วนะคะกับซ้อเขียวปรึกษากันเรียบร้อยนะคะว่าเราจะให้เลขเหลือน้อยที่สุดคัดเซียนที่เด็ดที่สุดนะคะเข้ามาทางช่องนะคะ คุยกันเรียบร้อยปรึกษากันเรียบร้อยเอาเซียนที่เด็ดๆนะคะเข้ามาทางช่องนะคะพี่น้องอ่านี่ก็ของคุณลุงส่งนะคะ เอาแบบจังๆเลยนะคะต่อไปนี้จะคัดเซียนนะคะพี่น้องอ่าซ้อเขียวเว้ามาแต่โดนแล้วด้วยว่าจะคัดเซียนนะคะพี่น้องเจอแล้วนะคะ อ่า นี่พี่น้องสามตัวแตกของลุงส่งนะคะตัดเล่นได้สี่ห้าเข้าตรงๆเลยนะคะ อ่า สวงนี่มันมาบังพี่น้องกันใส่ศูนย์นี่บ่โอ้ย <coughs> กามเลยเนาะพี่น้อง เนี่ยแล้วก็ไปตามตัวเลยนะคะ ดี เอ็น เอ งวดนี้แตกห้าเซียนตัวละเนาะว่าเราก็ได้เออแตกห้าเซียนค่ะพี่น้องโอ้ยลุงทรงข่อยกระแตกเนาะข่อยกระลืมเอาลุงทรงนี่ก็มาเป็นของแท้นะคะพี่น้องอยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะอัน ของหัวใจสำคัญของข่อยนี่เนาะพระเอกข่อยอยู่ใส่ละพี่น้อง หืม อ่าพระเอกข่อยโอ้เพียนี่พระเอกของงานข่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะพี่น้อง มาแบบหวานฉ่ำเลยนะคะแตกวิ่งสี่นี่เห็นบ่นี่ เลขสูตรจากฝั่งลาวนี่กดติดตามไว้นะคะอ่าคลิปนี้อาจารย์แบบโคตรโคตรเซียนเลยนะคะนี่เห็นบ่นี่มีสี่มีห้ามีหกเบิ่งดูเลข ขาดแต่ศูนย์นนตัวลงนี่เมื่อแม่นบ่พี่น้อง เออจับคู่แตกว่าเพียสี่ห้าเพียเจ้า เห็นบ่สี่ห้าตรงๆเนี่ยหัวใจสำคัญของซ้อเขียวเลยนะคะอาจารย์มาใหม่เปิดแรงมากเลยนะคะสองงวดติดไม่ทำให้ใครผิดหวังตัวเลขมาสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องน่าเล่นน่าติดตามนะคะสำหรับอาจารย์ สำหรับเลขสูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวกะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะบ่ทำให้พี่น้องผิดหวังในงวดวันที่สิบสี่นะคะ รอการติดตามยังไงก็เข้ามานะคะตัวเลขแนวทางมาแล้วเรียบร้อยนะคะส่งมาแล้วนะคะพี่น้องรอการติดตามนะคะได้ทำสูตรแตกให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องอ่ะจังใดก็รอการติดตามรอพิจารณาในตัวเลขแนวทางของงวดต่อไปค่ะพี่น้อง เราก็ไปชมตัวเลขแนวทางของ สูตรแตกสายเขมรกันนะคะมาแล้วรอบนี้มาตัวไหนเข้าชมกันเลยค่ะ <coughs> สูตรแตกสายเขมรเปิดตัวรอบที่สามค่ะพี่น้องชุดแก้มือไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ชุดแก้มือไม่ผิดหวังนะคะเดี๋ยวให้ชม ดี เอ็น เอ ไปด้วยกันเลยนะคะ สูตรแตกสายเขมรนะคะ เนี่ยดูคู่กันไปเลยนะคะสำหรับ ดี เอ็น เอ นะ อ่า เนี่ยชุดแก้มือนะคะไม่ผิดหวังนะคะรอบนี้ก็จะไม่ผิดหวังนะคะสิบสี่กุมภาสายเขมรนะคะเลขสูตรแตกสายเขมรค่ะพี่น้อง อ่าสิบสี่กุมภาวิ่งศูนย์บนล่างชุดวินมีศูนย์มีสามมีสี่นะคะ คู่เด่น นะคะอ่าคู่เด่น ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ สี่ สาม สี่ตัวกันสี่ สี่ หก สี่และสาม สามนะคะพี่น้อง นี่มันเกินมาอยู่ในนั้นมันมีตัวอีกตัวหนึ่งอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ลงนะอืมมันเกินมานะคะพี่น้องเว้าแล้วก็บ่ได้ลงเลยนะคะอ่าเพราะว่ามันบ่เข้าแหมมันมันมันตกไก่นะคะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้เป็นชุดวินหลายขึ้นนะคะก็เลยตัดตัวนั้นออกไปเลยนะคะพี่น้องเอาเอาแต่เด็ดๆเค็งๆมานะคะพี่น้อง อ่าอาจารย์เอาแต่เด็ดๆมาให้นะคะนี่คือสวยงามค่ะพี่น้องอาจารย์ มารอบนี้แต่ละเซียนพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดานะคะพี่น้องอ่ายังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะคะแคปหน้าจอกันได้เลยนะคะกดติดตามนะคะอย่าให้พลาดสำหรับการแจ้งเตือนนะคะสายเขมร สูตรแตกสายเขมรนะคะสิบสี่กุมภาพันธ์หกแปดวิ่งศูนย์บนล่าง วิ่งก็วิ่งเม็ดเดียวนะคะชุดวินมีศูนย์มีสามมีสี่นะคะคู่เด่นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่และสาม สี่นะคะจะอยู่ในตัวนี้หมดเลยนะคะพี่น้องตัวกันก็มีสี่ สี่ หก สี่ สาม สามนะคะไพ่บ่มากหกสี่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องเพราะตัวกันเรามีแค่เด่นๆเลยนะคะก็มีอยู่แค่สี่ สี่นะคะสี่ สี่กับสาม สามนะคะเพราะว่ามันมาแบบนี้นะคะพี่น้อง แต่ตัวนี้นะคะก็ไม่ควรพลาด นะคะ หกสี่นี่ก็บ่ควรผ่าน เพราะว่ามันมันมักนะคะพี่น้อง เอ่อโดยความมักความใจรักนะคะอ่าลองพิจารณาแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะค่ะจังใดไก่โชคดีมีชัยแตกปังๆกันไปทุกงวด ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดรูปหัวใจมาทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทางช่องค่ะพี่น้องแอดขอบคุณพี่น้องหลายๆกราบขอบพระคุณพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ โชคดีมีชัยตามต่อในหวยลาวพัฒนาของ สูตรแตกจากฝั่งลาวกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ